Not Monday Cafe เป็นเกมที่จะทำให้การกลับมาทำงานในวันจันทร์ไม่ไร้สีสันอีกต่อไป ถึงแม้ตัวเกมจะไม่ได้มีเนื้อเรื่องหรือระบบที่ซับซ้อน แต่ความเรียบง่ายก็มีเสน่ห์ดึงดูดของมัน เกมนี้ชิลมากภาพสวยน่ารัก เหมาะกับคนที่อยากทำงาน หรือทำอะไรแล้วมีเกมเล็กๆเล่นไปด้วยบนหน้าจอ เพราะเกมนี้ถูกออกแบบมาให้เปิดไว้เป็นแถบด้านล่างของหน้าจอได้ทำให้สามารถเล่นไปทำงานไปก็ยังได้ หรือถ้าใครจะพับจอไปเลยก็ยังได้ แต่อาจจะต้องจ้างพนักงานในร้านให้เยอะหน่อย นอกจากนี้ในเกมยังมีระบบสนับสนุนการ stream ทำให้ผู้ชมสามารถเข้ามาเดินเล่น หรือรีวิวร้านได้อีกด้วย โดยตัวเกมจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วน คือทำฟาร์มเพื่อหาทรัพยากร ห้องครัวเพื่อทำอาหาร และห้องรับประทานอาหารสำหรับลูกค้าที่แวะเวียนกันเข้ามา ในตอนแรกเราจะเริ่มจากการเปิดร้านอาหารเล็กๆ เมนูยังไม่มาก แต่ยิ่งเราพัฒนาอุปกรณ์ในห้องครัวและทำ quest ไปเรื่อยๆ เราก็จะยิ่งได้เมนูใหม่ๆ วัตถุดิบใหม่ๆเพิ่มเข้ามา ซึ่งหลังจากเล่นไปสักพัก เมนูจะมากพอให้เราสามารถเลือกจับอาหารทางใดทางหนึ่งได้เป็นพิเศษไปเลย อย่างตอนที่ผมเล่นผมเลือกเปิดร้านอาหารตะวันตกล้วนๆก็สามารถทำได้ เพราะเกมนี้มีเมนูอาหารที่เยอะมากถึง สามร้อยสามสิบสอง เมนู ผมว่าเปิดเป็นร้านที่ขายแต่ชานมไข่มุกอย่างเดียวยังได้เลย และของแต่งร้านก็มีหลากหลายแนวมากเช่นกัน นอกจากนี้อุปกรณ์ที่ถูกอัปเกรดยังมีหน้าตาหรูหราขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยทำให้เราสามารถแต่งร้านอาหารในฝันได้ หรือถ้าใครพอใจจะเปิดร้านอาหารเล็กๆแล้วเน้นทำฟาร์มมากกว่าร้านอาหารก็สามารถทำได้เหมือนกัน เพราะวัตถุดิบที่ได้จากการทำฟาร์มสามารถเอามาขายแยกได้ หรือถ้าใครไม่ได้สนใจเรื่องอาหารมาก แต่อยากทำร้านสวยๆก็ยังทำได้ เพราะยิ่งร้านสวยมากลูกค้าก็จะยิ่งชอบ และลูกค้าก็จะยิ่งให้ทิปมากขึ้นไปด้วย ซึ่งก็นับว่าเป็นรายได้หลักอีกทางหนึ่งได้เหมือนกันทำให้ Not Monday Cafe เป็นเกมเล่นชิลๆสบายๆที่อยากเปิดร้านอาหารแนวไหนก็สามารถทำได้ครับ